กราบสวัสดีครับผมพบกับช่องโปเสริมทูกับผม กร เรืองแสงนะครับผมวันนี้ เน็ต สิบ เมก ดีแทค นะครับผมไม่อั้นไม่ลดความเร็วนะครับไม่ลดสปีดนะครับพร้อมโทรทุกเครือข่ายนะครับผม ครั้งละ สิบห้า นาทีนะครับผมโทรทุกเครือข่ายครั้งละ สิบห้า นาทีนะครับผมนาทีที่ สิบหก คิดตังค์นะจ๊ะอ่าเป็น เก้าสิบเก้า สตางค์ต่อนาทีนะครับผมก็จะโดนคิด ตังค์นะจ๊ะอย่าให้เกินหลักของ ดีแทค ในราคา สองร้อย บาทต่อเดือนนะครับจะต่ออายุอัตโนมัตินะครับทุกๆ สามสิบ วัน เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี เหมือนกันเลยนะครับ สาม ค่ายต่ออายุอัตโนมัติ หนึ่ง ปีเหมือนกันเลยนะครับผมของ ดีแทค นี้ไม่มี Wi-Fi นะครับผมแต่ของ True จะเป็นแค่เจ้าเดียวนะครับที่พ่วง Wi-Fi มาให้ด้วยนะครับส่วน เอ ไอ เอส กับ ดีแทค ไม่มี Wi-Fi นะจ๊ะ ซิมของ ดีแทค นะครับก็สามารถสมัครได้ทุกซิมนะครับผมยกเว้น Happy Tour SIM นะครับผมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมก็ไม่สามารถสมัครได้นะครับถ้าเจอหน้าตาแบบนี้ก็อย่าไปซื้อมานะจ๊ะอ่ามันสมัครไม่ได้มันเป็นซิมของต่างประเทศนะครับผมเอาไว้พกไปต่างประเทศนะครับ และก็ซิมพม่านะครับจริงๆแล้วมันสมัครได้นะครับผมแต่ว่าเวลาเราเติมเงินเข้าไปสองร้อยบาทเนี่ยเราจะได้เฟซและ ไลน์ มานะครับด้วยความเร็วแค่หนึ่งเมกะไบต์นะครับผม ต่อให้เราสมัคร ไปแล้วเราได้เน็ตมาแล้วสิบเมกะไบต์เนี่ยแต่การเล่นเฟซกับเล่น ไลน์ เนี่ยก็จะอยู่แค่เมกเดียวนะครับผมอันนี้จึงไม่แนะนำนะครับสำหรับคนที่แบบอยากจะเล่นเฟซอยากเล่น ไลน์ เนี่ยไอ้ยะบางทีมันต้องใช้ความแรงเลยครับมาเล่นเมกเดียวนี่บางทีหมดอารมณ์ได้เหมือนกันครับผมก็ไม่แนะนำนะซิมพม่าอ่ะก็ไม่ต้องไปซื้อนะครับซิมพม่าไม่ต้องมาซื้อมาสมัครนะจ๊ะ และก็ตัวสุดท้ายครับผมก็คือซิมโซเชียลนะครับผมซิม ฮีโร่โซเชียลนะครับของ ดีแทค นะครับผมสมัยก่อนเนี่ยซิมตัวเนี้ยมันจะให้เล่นเฟซกับ ไลน์ เนี่ยเต็มสปีดกันมาเลยนะครับผมแต่ปัจจุบันเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่ามันเหลือ ลดลงมาเหลือหนึ่งเมกะไบต์เหมือนเจ้าอื่นหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่สมัยก่อนเนี่ยผมเคย test แล้วการเล่นเฟซเล่น ไลน์ เนี่ยมันเต็มสปีดจริงๆครับโอ้โหสุดๆของตัวซิมเลยนะครับแต่เพื่อความชัวร์ครับก็อย่าไปซื้อมาสมัครดีกว่านะครับ ก็ต้องตัวนี้เลยครับ GoPearl นะครับผมอ่าอันนี้สมัครไปเลยนะครับผมก็จะได้สปีดที่สิบเมกะไบต์นะครับพลิ้วไหวดังสายน้ำลื่นปูดปาดลื่นปูดปาดเลยนะครับผมก็ใช้ GoPearl ไปเลยนะจ๊ะก็ไปหาซื้อกันนะครับในเซเว่น น่าจะมีขายอยู่นะครับน่าจะมีขายอยู่อ่าก็เราไปหาครับ GoPearl หาซื้อง่ายครับไม่ยากก็กดสมัครตามนี้เลยนะครับกดดอกจันหนึ่งศูนย์สามดอกจันสี่หนึ่ หนึ่ง สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผมก็จะเป็นการสมัครโปร สิบ เมก พร้อมโทรทุกเครือข่ายไม่อั้นนะครับผมครั้งละ สิบห้า นาทีนะจ๊ะ ระบบก็จะต่ออายุให้อัตโนมัติทุกๆ สามสิบ วันนะครับผมเติมเงินเข้าไปในซิมทุก สองร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวมันจะหักไปเองนะจ๊ะ ก็จะต่อให้อัตโนมัตินาน หนึ่ง ปี เย้ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม อย่าลืมกดสับตะไคร้ใบมะกรูดให้ผมด้วยนะครับผม อ่า บ๊ายบาย สวัสดีครับผม